สวัสดีครับ นี่คือรายการ GameOnLine TV นะ วันนี้อยู่ผมตังอีกแล้วก็จะมาวันนี้แล้วฝากซื้อโค้ดนะ ก็หายไปนานก็มาคลิปนี้นะแล้วฝากซื้อโค้ดนะ ที่งาน จี เอส แอล สองพันสิบหก นะ สองถึงสาม เมษา ที่ไบเทคบางนานะ อยู่ใกล้บ้านผมนี่เอง หน้าบ้านเลยนะ ก็โค้ดก็ได้เผยแพร่มาได้สักพักแล้วนะ ผมก็เพิ่งมารับฝาก เพิ่งมาโพสต์ตอนนี้นะ ก็ไอเทมก็เข้าไปดูได้นะ ก็มีสไนเป็ดมั้ง อืม ราคาแบบจริงๆของมันก็ ก็เข้าไปดูเองนะ ก็ผมก็เอากำไรโค้ดละ อันนี้คนละสามสิบ อันนี้สี่สิบ นี่ห้า นี่ห้า ห้า ห้า นะครับผม ก็ถ้าซื้อเยอะก็ลดเหมือนกันนะ ลดเท่าโอนนะ ถ้าแบบทูเพราะแบบทูมันจะแพงกว่าไง อันนี้ก็สไนนะ ก็ร้อยห้าสิบโอนนะ แล้วก็เก้าสิบทู ร้อยเก้าสิบทูนะ แล้วก็มีด โค้ดทุกอย่างนี่สาม สามสิบวันหมดเลยนะผม โค้ดใบหนึ่งนี่อย่างละสามสิบวันเลย ก็อาจจะมีจำนวนจำกัดโค้ดนะ แบบท่านหนึ่งซื้อโค้ดนี้ได้ห้าครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีด มีดนินจานะ ร้อยห้าสิบทู เอ้ย ร้อยห้าสิบโอนะ ร้อยเก้าสิบทูนะ แล้วก็พระเอกของเรานะ จี เอส แอล สองพันสิบหก ทั้งเซตเลยนะ ร้อยห้าสิบทู เฮ้ย เมาแล้ว ร้อยห้าสิบโอนะ ร้อยเก้าสิบทูนะ หก หกโค้ดเลย ยกเว้น เอ็ม สองร้อย อย่างเดียวนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ เอ็ม สองร้อย ดิ สไนอะไรวะ สไนอะไรไม่รู้นะ ก็ร้อยแปดสิบโอน แล้วก็สองร้อยทูนะครับผม ก็เซตนี้ เชแท็ก อ๋อ เชแท็กอยู่นี้ อ่า ต้องขออภัยนะ ต้องไปแก้ ต้องแก้นี่ด้วยนะ ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ อ่า ซื้อโค้ด ซื้อหกโค้ด แบบทูจ่ายแค่สองร้อยเก้าสิบนะ เอ้ย เก้าร้อย โอ๊ย หมื่นละ เก้าร้อยนะ ราคาปกติ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่รวม เอ็ม สองร้อย นี่ต้องแก้เป็นสไนนี้นะ เพราะว่าราคามันต่างกันนะ ขออภัยด้วยนะ ก็จะคิดให้ดูนะ ก็ราคาปกติแบบทูใช่ไหม เท่านี้ ลดภาษี ลดภาษีเสร็จแล้วปุ๊บ โค้ดนะ ราคาโค้ด ราคาโค้ดมันเท่าไหร่วะ นี่มัน สิบคูณหก ร้อยหกสิบ เออใช่ มันร้อยสิบ สิบ ลบอีกราคาโค้ด นะครับผมนี่ก็คือ กำไรที่ได้นะหกโค้ด แล้วก็อันนี้ จี เอส แอล สองพันสิบห้า หรือเปล่าวะนะฮะ สองพันสิบห้า นะ จี เอส แอล สองพันสิบห้า ทั้งเซตเลย ก็ ร้อยห้าสิบ โอน ร้อยเก้าสิบ ทู ทั้งหมดเลยนะ หกโค้ด ก็ จะมีลดเหมือนกันนะ ถ้าซื้อครบหก ถ้าซื้อหกโค้ดก็จ่ายแบบทูก็จะลดให้นะ จ่ายแค่เก้าร้อย จากปกติพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะ อันนี้ก็ เซต e-sport นะ ก็แพงขึ้นมาหน่อย แป๊บนึงนะ โค้ด e-sport ก็แพงขึ้นมาหน่อยนะ ก็ สองร้อย แล้วก็ สองร้อย โอนนะ สองร้อยห้าสิบ ทู แล้วก็ อ่า เซตอะไรวะ ซีรีส์ ซีรีส์ที่มันยิงแล้วแบบมองไม่เห็นเลยนะ โคตรเกลียดเลย กลับมาอีกแล้วนะครับผม โอ้โห คนเล่นบาร์เลย ผมยิ่งไม่ชอบอยู่นะ ก็ สองร้อย โอนเหมือนกันนะ สองร้อยสิบ ทู สามโค้ดนะ ต่อไปก็พระเอกของเราอีก อีกอันหนึ่งก็ลูกซอง ลูกซองแยกคู่ได้นะ สองร้อยห้าสิบ โอน สองร้อยเก้าสิบ ทู นะ สามสิบ วันนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ สามารถ เอ่อ เข้ามาดูเครดิตได้นะ ของ GameOnLine TV นะ อันนี้ของเพจ เอฟ พี เอส Thailand นะครับผม นี่ผมประกาศไว้ที่ เอฟ พี เอส Thailand ก็ ชื่อหัวฟ้าครับผม ก็ หัวฟ้าก็ถือว่ามีเครดิตนะ แล้วก็ อันนี้ก็เครดิตนะที่ ซื้อขายอะไรกัน ซื้อขายในเว็บผมนะ ก็เข้ามาดูกันในเอาเองแล้วกันนะครับ ในเพจ อันนี้ก็เพจ เอ้ย นี่กลุ่มสิ อันนี้กลุ่มของ GameOnLine TV นะครับผม ก็พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ GameOnLine TV ก็จะเจอทั้งกลุ่มทั้งเพจ นะครับ เอ้ย ใครวะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่นะ แล้วก็เลื่อน เลื่อน เลื่อนมาลงดูได้นะว่าเนี่ย จะมีโพสต์อยู่นะ จะมีข้อมูลอยู่ว่าจ่ายยังไงติดต่อแอดมินยังไงนะ ทักแชทมานะ ก็ส่วนวิธีจ่ายก็มีสองช่องทางครับ โอนกับ True นะแต่ wallet ยังไม่มีนะ สามารถชำระเงินโอนได้ที่เลขบัญชีธนาคารกรุงไทย เค ที บี นะ ชื่อบัญชีนายเดชาคำอิน เลขที่บัญชีนะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ เก็บใบเสร็จไว้ด้วยนะ ถ้าโอนมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะไม่รู้ว่าใครนะ ถ่ายมายืนยันด้วย แล้วก็สามารถชำระเงินแบบบัตรทรูได้ที่เว็บนี้เลยนะครับผม นี่นะ ก็ดูด้วยนะ ก็จะเขียนเกมไลน์ทีวีแล้วก็อย่างนี้นะ โอเคครับผม พอเติมเข้ามาแล้ว รบกวนด้วยนะ แจ้งมาที่ทางเราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ตรวจสอบแล้วก็ลงชื่อว่าชำระเงินแล้วนะครับผม จะได้ซื้อ ส่วนเครดิตก็มีอีกนะ ใน YouTube ก็หลังจากกลับมาจากงานนะ ถ้าบางคนอาจจะเคยเห็นนะ เนี่ย อย่างรับฝากซื้อโค้ดเนี้ยก็ตลอดนะ อัดลงตลอด กลับมาจากงานนะ อยู่ไหนวะ <laughs> นี่นะครับผม กลับมาจากงาน พี บี เอ ซี สองพันสิบสาม วันที่ห้า วันที่หกนะ ก็ถ้ากลับ กลับมาจากงานปุ๊บ ผมก็จะทำ ทำคลิปเอามาให้นะ แต่ยังไม่ลงนะ จนกว่าเจ้าตัวจะเติมโค้ดเสร็จนะ ก็จะเอาโค้ดมาให้เจ้าตัวเลยนะ ว่าเติมได้หรือเปล่า โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ก็ไปเปิดดูกันได้นะ ถ้าใครสนใจคนไหนก็ติดต่อมาได้นะครับผม คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงนี้กันนะ บ๊ายบาย เจอกัน ฝากซื้อกันเยอะๆนะ อุดหนุนหน่อย